ຫ້ວຍ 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 ຫ້ວຍ.
ໜຶ່ງແຕ້ມ ໜຶ່ງແຕ້ມ. ມີລຸ້ນ ມີລຸ້ນເນາະ. ເອົາເລື່ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາເລື່ອງແລ້ວ. ນີ້
ກົດກອງແລ້ວ.
ອັນນາ ເສືອອັນນານີ້ເຂົາປົດມັນນະ.
ໂອ້ ມາໜ້ອຍ ມາໜ້ອຍ.
ເອີ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາລົງມາຫຼິ້ນເຊເນາະ ເປັນການມາຫາກິນຢູ່ແມ່ນ້ຳເຊໂດນເດີ. ມື້ນີ້ບ່າວ SAKDA ມາກັບ
ຈັບເດີ ກໍໄຂ່ນ້ອຍ
ບ່າວກີໂຕຍ ບ່າວໂຕຍເນາະ ມືອາຊີບ ບ່າວຕານ້ອຍ ຕານ້ອຍສຸດຫຼໍ່ແຫ່ງຄຸ້ມວັດ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຕຶກເບັດເດີພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ເປັນອຸປະກອນຫາກິນຂອງພວກເຮົາ ນີ້ເນາະ ເບັດ ແລ້ວກະເຫຍື່ອປາກົດ. ມື້ນີ້ເຮົາມາເວລາປະມານບ່າຍ 2 ເຊິ່ງແດດກໍຮ້ອນໆ ແຕ່ວ່າລົງເລີຍ
ສູ້ຂະໜາດ
ສູ້ຂະໜາດ. ກໍຍັງບໍ່ທັນເຊົາໄຂ້ ຜູ້ນີ້ຄືກັນ ນີ້ ຜູ້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ເຊົາໄຂ້ ມາເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຫຍື່ອມາເດີ.
ນີ້ກໍຄືວິວແມ່ນ້ຳເຊໂດນ.
ແຕ່ຢາກລອງປຸງໃໝ່ ແຕ່ຄືຊິຄັກ.
ເອີ ລອງເບິ່ງ ວິວແມ່ນ້ຳເຊໂດນ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຖ້າຕິດຕາມນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ເຫັນໜຶ່ງແຕ້ມເນາະ.
2 ນາທີເຕີ. ອັນນາ ເສືອອັນນານີ້ເຂົາປົດມັນນະ.
ໂອ້ ເກາະໜວດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໂຕແລກ. ອໍ ເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຍ້າຍໄມ້ໃໝ່ເນາະ. ໄມ້ນີ້ບໍ່ຖືກນະ
ໄປໄມ້ເດັດບັດນີ້.
ບັດນີ້ເຮົາຊິໄປໄມ້ໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິຫຍັບລົງໃຕ້ເລື້ອຍໆ.
ອຸ້ຍ ນັ່ງເຈັບກົ້ນເລີຍ.
ນີ້ເນາະ ແມ່ນ້ຳເຊໂດນທີ່ເຮົາຢູ່ ນັ້ນກໍຊິມີຄົນຫາປາຫາຫຍັງ ເດຕຸກໜ້ອຍໆນີ້ຮະ.
ເຈົ້າພະງຸມນັ່ງຢູ່ເຮືອເດ້ ເຈົ້າ
ນີ້
ເຈົ້າພະ
ຖືເບັດມາຊັກເລີຍ ທາງເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ເຈີແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຫ້ວຍ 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 ຫ້ວຍ.
ໜຶ່ງແຕ້ມ ໜຶ່ງແຕ້ມ. ມີລຸ້ນ ມີລຸ້ນເນາະ. ເອົາເລື່ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາເລື່ອງແລ້ວ. ນີ້
ກົດກອງແລ້ວກູໄປຢາກທັດ
ແມ່ນມາແລ້ວມັນຜູກ
ຜູກເອົານະ. ນີ້ ໂອ້ ໂຕເຫຼືອງແອມແຕ້ມເລີຍ. ເຈົ້ານະໃສ່ເຮົາ
ສັກຄືຍັງຕຽງໄວ້ໄປ.
ຢູ່ເໜືອຫັ້ນແມ່ນມັນບໍ່ແຫບເນາະ ມັນແຫບມັນຮູ້ຈັກໂລດ.
เอากี่ตัวคนโกสุริโยวันทา ตัวหนึ่งเนาะเบากี่ตัวแต้มหนึ่งอยู่ไม้เนี่ย ยังเบาหน่อย เบาหน่อยคนรอเฮา
ง่ายๆอีนี่แล้วเขาบอก
แยกของยาแล้วที่ว่า ก็นึงวุบไป
หนอกโคตรวะจ๊ะ
มันมีวุบมีตี
ขั้นกงแล้วพี่น้องขั้นกงแล้ว ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่เขาบ่น้อยบ่น้อยบ่น้อย
เอา ดู
แป๊บนึง
<laughs> แต้มแรกแต้มแรก
เต็มแหลกของนัด
แต้มแรกของปี
คณะกี่กลัวน้ำเต็ม ราคาตัวนั้นคือดิ
<laughs>
5-6 อัน
นี่เนาะพี่น้องเนาะของบ่น้อยแต้มแรก ฮะปานนี้ก็ได้นะเว้ยการใส่
เอ๊ะเด็ดไม่เช่าหอนนะมันจะหอนไม่ได้
บ่น้อย แม่นบ่
เอ๊ะ อ่า
โอ้บ่น้อย
ไปกินสมเลย
คักคักคัก นี่เนาะว่า ของบ่น้อย เอามาลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้มันสิได้ จักโตเนาะ นี่ถือแต่ป้านี่เด้อถือแต่ปลากดเนาะปลากดเหลืองๆ
บักเดือง บักเดืองบักเดือง
ครึ่ง เจอแล้วมันลงปลดปลาครึ่ง
ถือฝ้ายรีไว้เอาไหมเอาไปซักกันไหมกู โอ้ตกใจไปดิ
โอ้
เอาตึกแบบไว้เอาตึกแบบ
อุ้ยยี่ขนาด
มันอยู่ว่างก็บ่ได้มันสิว่างก็บ่ได้
เอาได้ไหม
คือบ่ว่างเออ
กด
เฮ้ย
ไปดิ
กดแล้ว อ้าวแต้มหนึ่ง เนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะบอกผูกด้วย
เรียบร้อยไหมใกล้ๆไอ้น้ำสูตรตึกแล้ว
ไม่ได้ซับประกอบตัวงอก
สูกันเลยสิ
นี่นะแต้มหนึ่งพี่น้อง ใกล้ๆใกล้ๆโอ้ หากินไก่เว้ย
บอก หากินไก่อยู่ซะ
ก็ได้แต่ตัวสำเนียงของเสานี่พอเป็นแล้วแต่
แม่นแหละ แต่ตึกมาบางยาเนี่ยก็บ่เป็นแล้วกันได้แต่ซำนี้
กำลังมายามเบิ่ง
ก็กระเฮิงมาบ่ได้มาแต่เกิดมากำลังเถือนี่
อึ้งอีหลีกันนั่น
เรียกประคองตู้เลย
โอ้เอาหน่อยแล้ว
จิตเสียดกุยเจ้ายา
แม่นปรากฏอยู่หรือปลาขะแยะ
ปลาขะแยง ดูปรากฏเดือนปลาขะแยง
กี่ปรากฏตัวบ่ไงก็มัน
มันจอย ก็แล้วมันเกลือหัวหัน
แล้วว่า เจ้าดาผ้านี่ คือว่าเอิ้น
อย่างไรเฮาบ่ตัวย พอสิได้อยู่บ่
สุก
เห็นบ่ตัวยนะ
ชูต่อไป แม่ไรเจ้า
บ่มีวีแววเนาะไปเถอะเนาะ ใส่โล่พี่น้องใส่โล่ ปะนะกืนโอ้กืนอย่างใหญ่เว้ย ของแท้เว้ยเนาะ เออ ตัวละโลอีก3 ปี พี่น้อง นี่ก็ฮอดขั้นตอนการเมื่อแล้วเนาะหลังจากเฮาตึกป่ามาแล้ว นี่เนาะป่าของผมเฮา ได้สำนี้ แล้วก็มีนี่เหืออีกหน่อยนึง นี่คือบรรยากาศกลางแม่น้ำเซโดนเนาะอยู่เมืองวาปีแขวงสาละวัน
จะประชาเงียบคิดเลย
แม่น้ำตัวนี้ก็เป็น แม่น้ำหลักของเมืองวาปี ที่ว่าหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวเมืองวาปี
เพื่อหินมนุ
บ่ว่าจะเป็นการตึกแห่แสมอง
บ่เลี้ยงหินบ่
แม้แต่การใส่เบ็ดใส่คอก็ ลงมาใส่อยู่นี่แหล้วเนาะแม่น้ำเซ แม่น้ำนี่ ก็ หล่อเลี้ยงชีวิตเฮาจนใหญ่เนาะ ใส่ หากินเฮ็ดการเกษตรหยังต่างๆ ก็ใส่แม่น้ำลำเซแห่งนี้ แต่ก่อนก็ สิลงมาตักน้ำอยู่นี่ไปใส่ไปกินแต่สมัยยังหน่อย แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็กินบ่ได้แล้วแม่น้ำ คือว่าแหละ คนมันเริ่มหลายขึ้นแล้วก็น้ำก็เริ่มสกปรก มีแต่เอาไปใส่เฮ็ดการเกษตรแล้วก็หาปูหาปลาพอได้อยู่ แต่ว่ากินนี่ก็ ต้องได้ เป็นน้ำประปาเนาะเขาจะใส่เป็นน้ำประปาดูดขึ้นไปเฮ็ดน้ำประปาอันนี้ก็ได้อยู่เนาะ นี่ก็ ผู้มานํกันนี่ก็บ่าวโตย อันไหนบ่าวโตยมื้อนี้ บ่ได้ปนอยู่ติมื้อนี้
พอได้พอได้ มันคือเก่า
พายเรืออยู่หั่นกับบ่าวตาหน่อยเนาะ
เขาอยู่เขา ไป เอ้า
อาย
มีอาหารเลย
ที่นี่
เป็นยังไง โอ้ ผมนี่
มันคงเป็นภาพแววตาที่เธอนั้นต้องมาเดินจากฉัน มันคงเป็นฝันของ
ขายนอนเว้นบ่
เออ แม่น
<laughs>
ຖືກຕົວເນາະ.
ເນາະ ເຮືອຫາປາ.
ນອນອີກ.
ຄົນຫາປາ.
ຄົນຫາເຮືອຫາ.
ຄົນຫາປາ.
มันคงเป็นภาพแววตาที่เธอนั้นต้องมาเดินจากฉัน
ຂຶ້ນຊາຍມາ.
ຢູ່ປີຊາຍເອງກຳລັງເຫັນລົງມາ.
ເທົ່ານັ້ນໄດ້ປາເຄິງຢູ່ໃຕ້.
ໄດ້ອຽດປາຄືເດ້.
ພີ່ນ້ອງ ຮອດຂັ້ນຕອນການເກັບປາເນາະ ເຮົາມາລຸ້ນນຳກັນເນາະ ມັນຊິໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ປາເຮົາໄປຫາຕອນແລງນີ້ເນາະ.
ຈັກແຕ້ມ ຈັກແຕ້ມ ນັບເບິ່ງ.
ມີແຕ່ປາກົດເຫຼືອງເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ພໍໄດ້ແກງຢູ່ເນາະ. ເປີດ ເປີດ ໂອ້ ຍັງຢູ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນປາເກີບເວີຍ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈ.
ເອີຍ
ທີ່ວ່າປາເພຍ.
ນີ້
ໄດ້ພີ້ຕົວໜຶ່ງຊະ.
ຕົວນີ້ ປາກົດ ປາກົດ <laughs> ປາກົດບໍ່ແຫ້ງບໍ່ໄດ້ ມັນໜ້ອຍ ປາກົດໜ້ອຍ.
ນີ້ຕົວນີ້
ປາເພຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຕົວນີ້ຖືເບັດໄປ.
ໃຊ່ ມາເດ້.
ໂອ້ ຕົວສຸດທ້າຍເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ເປັນຄັ້ງແລກຂອງຂ້ອຍທີ່ມາຕຶກນຳບ່າວໂຕຍ ແລ້ວກໍບ່າວຕານ້ອຍ ພໍໄດ້ປົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍແລ້ວແລງໄປຄາບໜຶ່ງ.
ບໍ່ແລ້ວໄດ໋.
ໄປບັດນີ້
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ບັດນີ້ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວແລງ
ຂຶ້ນແລ້ວບັດນີ້ ຈານ. ບັນຍາກາດ.
ນີ້
ເບັດມີໝາກກັບເບັດມີໝາກ ວ້າວ.
ໂບ ຄືຂະໜາດແລ້ວຕົວນີ້.
ຄືຫຍັງຖ່າຍຄອນເທັນ
ນະ ມາກັບຄົນມານຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ມາກັບຄົນມານພໍໄດ້ກິນ.
ຖືຫຍັງ ມອງບໍ່?
ທະເລມອງ ໄປກັບພີ່ພອງ ແບກຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳມາຫາກິນໃຫ້ນ້ອງເຮົາ.
ຊາວບ້ານເນາະ
ວິຖີຊີວິດຊາວບ້ານ.
ຈັກນີ້ບໍ່ໜັກປານໃດ.
ບໍ່ໜັກແລ້ວຈັ່ງແບກ ຄັນໜັກກັນຫາມ.
ໂອ້ ໄປແລ້ວເວີຍ ຕົວນີ້ດອກເວີຍ.
ຕົວໃຫຍ່ບໍ່?
ບໍ່ ຕົວໃຫຍ່ບໍ່ເອົາ ໃຫ້ໝູ່ກ່ອນ.
ມັນໄດ້ໜ້ອຍບໍ່? ຕົວໃຫຍ່ແລ້ວເດ້ ຕົວໃຫຍ່ໄດ້ໜ້ອຍ ເອົາໄມ້ເບິ່ງ. ງົວຍາກ ເມົາໄມ້ດູ.
ໄປ.
ໂອ້.